สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่เจ็ดดาบเข้ามาอยู่ใบแรก อ่า ไพ่ดาบเดือนไหนก็ยังเป็นเดือนที่เรายังต้องเหน็ดเหนื่อยนะ กับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของธุรกิจเสริมนะคะ หรือมีความคิดนะคะ ที่จะลงทุนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ยังเกิดโอกาสกับเรื่องงานแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ตำแหน่งของไพ่งานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่งานสวยๆเข้ามาด้วย ทำให้คนที่เกิดปีมะเมียนะคะ ยังมีโอกาสกับเรื่องของการทำงานที่ดีแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องปรับเปลี่ยนกับเรื่องของช่วงเวลา หรืออาจจะเป็นเดือนที่เราต้องเดินทางไปติดต่อธุรกิจนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วยในช่วงนี้นะคะ แต่มองว่าการทำงานเนี่ยก็ส่งผลดีนะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ เราต้องระวังปัญหา หรือต้องเข้าไปปรับความสัมพันธ์ด้วย ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องพยายามนะคะ พูดคุยกันแหละ หรือต้องทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ลดความขัดแย้งลงนะ ตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะ คนไหนที่มีหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงนี่ดีมากนะคะ แล้วก็เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารเนี่ย ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีมะเมียค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญ อ่า รายได้การเงินยังเข้าหานะคะ หรือยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ แล้วก็อิทธิพลของ เอ่อ การลงทุนต่างๆ หรือเรื่องของรายได้ยังเข้ามาหมุนเวียนนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายนะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงาน การลงทุน เรื่องบ้าน เรื่องร้านนะคะ หรือว่าเรื่องของการอยู่การกินนี่แหละนะ หรือคนในครอบครัวอาจจะเข้ามาบ้างค่ะ แต่มองว่าการเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังขึ้นถึงเจ็ดเหรียญนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่ รายได้ยังส่งผลดีแหละ หรือการลงทุนก็ยังเกิดกำไรอยู่นะ เราไปควบคุมนะคะ ในตำแหน่งที่เตือนไปแล้วกัน ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะ ที่จะพบรักจากการทำงาน นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพบรักแท้หรือพบรักที่ดีค่ะ คือบางคนเนี่ยเราคบคนมานานแล้วนะ แต่ว่ากับคนเนี้ยกลับไม่มีการเคลื่อนไหว นะ แต่ว่าอาจจะพบรักนะคะ ที่ใช่ในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเข้ามาแบบรวดเร็วเลยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับการพูดคุยกันนะคะ ได้ช่วงสั้นๆ แล้วก็มีเรื่องของความคิดที่จะอยู่เป็นแฟนกันเลยประมาณนี้นะ ฉะนั้นก็ถือว่าคนโสดก็มีอิทธิพลของไพ่ถ้วยสวยๆเข้ามา อาจจะมีแปดถ้วยบ้างแหละ แปดถ้วยนี่คือไพ่คนโสดนะ คือไพ่คนช่างเลือกนะคะ แต่ก็มีไพ่สิบถ้วยค่ะ ฉะนั้นก็มองว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สละโสดในช่วงนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ แต่มองว่าเป็นคู่กันนะคะ เป็นรักแท้ รวมถึงนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะที่จะมีข่าวดีนะคะเกิดขึ้นกับเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ด้วย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดศีรษะค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการปวดกระดูกเรื่องของช่วงล่างคุณสุภาพสตรีคือมดลูกช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษคืออวัยวะสืบพันธุ์นะรวมถึงนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทโดยเฉพาะคนที่นอนน้อยนะคะแล้วก็เรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารเรื่องของการอยู่การกินและการดื่มนะคะการพักผ่อนต้องทำให้ถูกต้องนิดนึงค่ะจะให้สุขภาพร่างกายนะคะยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ปกตินะเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละช่วงวันเป็นอย่างไรคนที่เกิดปีมะเมียวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะเด่นเรื่องการเงินนะคะและเรื่องของความรักนี่อาจจะมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่เปิดเผยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีอาจจะมีความคิดที่จะลงทุนร่วมกันอันนี้มองว่าเกิดโอกาสค่ะ แล้วก็ไป เอ่อเตรียมในเรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานให้มากที่หนึ่งในช่วงนี้คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะโดยเฉพาะอาจจะมีความคิดที่จะขยายธุรกิจนะคะเดิมๆนะคะหรืออาจจะมีคนกลุ่มลูกค้ากลุ่มเก่ากลุ่มเดิมนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักจากการทำงานพบรักต่างวัยหรือคนเก่าอาจจะกลับมาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงเป็นช่วงที่เบื่อนะคะเซ็งแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะกับเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยคืออารมณ์ไม่ค่อยแบบสดใสค่ะอารมณ์หงุดหงิดนะกับเรื่องของการทำงานก็ไม่สามารถ control กับเรื่องของช่วงเวลาได้คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับเราไม่สามารถควบคุมเรื่องของเวลาการทำงานได้อาจจะต้องไปทำงานช่วงค่ำนะหรือมีงานเข้ามาช่วงค่ำๆมีงานเข้ามาเช้าอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรารู้สึกแบบเหนื่อยนะคะกับเรื่องของช่วงเวลาการทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะฉะนั้นอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงค่ะส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายบ้างกับเรื่องของการกินแหละนะคะอันนี้เราก็ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะจริงๆอ่ะมันมีไพ่รักแท้เข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าคนวันอังคารเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับคน กับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะรวมถึงนะคะ คนที่ใช่อาจจะอยู่ตรงหน้านะแต่ยังมองไม่เห็นน่ะเป็นลักษณะเหมือนกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนกับเส้นผมบังภูเขานะฉะนั้นคนโสดนะคะถ้าโสดมานานแล้วก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะต้องเปิดรับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยไม่งั้นมันจะเป็นไพ่คนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะแล้วก็ต้องใส่ใจกันให้มากค่ะมันก็จะมีปัญหากันแหละง้องแง้งในช่วงนี้สุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนน้อยค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันพุธส่งผลดีนะกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี การสอบการบรรจุหรือการถูกโปรโมทจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไป ก็จะได้ลูกน้องเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานด้วยค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกด้วย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องของกำไรจากงานหรือการลงทุนหรือมีการแบ่งปันผลน่ะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิด ในช่วงวันพฤหัสบดี ถ้าทำงานนะคะ ข้าราชการเป็นช่างเป็นวิศวะนะคะ หรือว่าคนที่ขายเหล็กโลหะอะไรโรงกลึงนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องเป็นแพทย์เป็นพยาบาลขายประกันอ่าอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมใหญ่ๆอ่ะ นิคมใหญ่ๆอย่างเงี้ย หรือทำงานกับคนต่างชาติเนี่ยนะคะ ก็มองว่านะเป็นเรื่องของธุรกิจนะ ขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็มองว่าเป็นธุรกิจนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความเหนื่อยกับเรื่องงานบ้าง โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาฝึกฝนอบรมงานเนี่ย อันนี้ต้องอดทนนิดนึงค่ะ แต่มองว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่นะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายมาก ฉะนั้นต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดมองว่ายังไม่เด่นนะ ถึงแม้ว่ามีโอกาสที่จะพบรักแบบต่างวัยเลยนะคะ หรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายนะ หรือพบรักทางไกล พบรักกับคนต่างชาติ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ดีค่ะ มันมีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของการสื่อสารด้วย เรื่องของการเจรจา เรื่องของการเดินทางนะคะ เข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ เกิดโอกาสที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อธุรกิจกับคนต่างถิ่นแดนไกล คนต่างชาติ หรือแม้แต่คนไหนที่กำลังมีความคิดที่จะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของนะคะ โอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีดวงที่จะพบรักทางไกล หรือพบรักคนต่างชาติ คนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีข่าวดี หรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะ มีโอกาสนะคะที่ดีมากๆ เดือนนี้ต้องขยันค่ะ แล้วก็ต้องเน้นการบริการอย่างเต็มที่นะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะคะ และเป็นรักแท้ด้วยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดี แต่อยากจะให้ระวังการมีปากเสียงนะ ในเครือญาติบ้างในช่วงนี้นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันพุธ วันศุกร์ วันจันทร์ และก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานให้ระวังปัญหานะความขัดแย้งนะกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบเร่งนะคะกับเรื่องของงานนะไม่งั้นอาจจะเกิดแบบข้อผิดพลาดได้และทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแล้วทำให้การทำงานนะอาจจะหลุดลอยออกไปหรือเกิดปัญหานะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะมองว่าเดือนนี้รายได้อาจจะเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ฉันอยากให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะถ้าพบรักเพศเดียวกันนะคะมองว่าไม่เสียหายแต่ถ้าเป็นรักต่างเพศความรักหรือความสัมพันธ์ยังต้องระวังอยู่นะคะยังเกิดความไม่ชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีอีกคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะแล้วต้องเติมความหวานกันให้มากค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกข้อมือค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ